จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชายหญิงติดเกาะร้าง พวกเขารู้สึกกลัวและสิ้นหวังหรือไม่ หรือนั่นคือโอกาสที่พวกเขาจะตกหลุมรักกัน วันนี้ผมจะรีวิวหนัง บลูลากูน ผจญภัย รักติดเกาะ เอมม่าเป็นนักเรียนมัธยมปลายดีเด่น เธอเป็นที่รักของทุกคนเพราะเป็นคนใจกว้างและเป็นมิตร ดีนเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเอมม่า เมื่อเทียบกับเอมม่า ดีนเป็นคนขี้เกียจและแตกต่างจากทุกคน บุคลิกของเขาไม่เข้ากับคนง่าย ดังนั้นเพื่อนๆจึงไม่ชอบเขาเท่าไหร่ วันหนึ่งโรงเรียนจัดปิกนิก จุดหมายปลายทางคือเมืองชายฝั่งเล็กๆ ตอนคืนขณะที่เอมม่าไปร่วมงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆบนเรือ ตำรวจจู่โจมตรวจสอบทันที ทุกคนตื่นตระหนกเอมม่าก็เผลอตกลงไปในทะเล ดีนกระโดดลงมาทันทีและพาเธอขึ้นเรือชูชีพ เอมม่าบอกเขาพายไปที่ข้างเรือเพื่อขึ้นไปบนเรือ แต่ก่อนหน้านี้ดีนสูบบุหรี่ เขาจึงกลัวถูกตำรวจพบ เลยตั้งใจว่าจะรอตำรวจออกก่อนค่อยกลับมา คาดไม่ถึงว่าตำรวจสั่งกลับเข้าฝั่งทันที ทั้งสองได้แต่เฝ้าดูเรือออกไป ขณะนี้ฝนตกลงมาอย่างหนัก คลื่นซัดเข้าใส่พวกเขาอย่างกระทันหัน จนกว่าพวกเขาตื่น ก็พบว่าลอยกลับสู่หน้าน้ำแปลกๆ ดีนกำลังจะโทรหาตำรวจ แต่โทรศัพท์ตกน้ำจึงเสียหาย โทรศัพท์ของเอมม่าก็ไม่มีสัญญาณเช่นกัน ทั้งสองรอเรือผ่านมาเพื่อขอความช่วยเหลือ เวลาผ่านไป รอบตัวพวกเขาไม่มีอะไรแม้แต่นกก็ไม่เห็น เอมม่าเห็นเกาะอยู่ไม่ไกล ทั้งสองพายเรือไปที่นั่นอย่างรวดเร็ว พอมาถึงเกาะสองคนก็หวังจะหาเจอโรงแรม แต่ค้นหาเป็นเวลาหลายชั่วโมง เพิ่งค้นพบว่านี่คือเกาะร้างที่ไม่มีใครอยู่ เอมม่าตื่นตระหนกจึงตัดสินใจกลับไปที่เรือชูชีพ แต่เมื่อทั้งสองกลับไปที่ถนนสายเก่า เรือชูชีพของพวกเขาถูกกระแสน้ำพัดหายไป ตอนนี้ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้ พวกเขาจะหนีจากเกาะที่ไม่มีใครอยู่นี้ได้อย่างไร เมื่อครูนับนักเรียนพบว่ามีผู้สูญหายสองคน พวกเขารายงานไปยังตำรวจอย่างรวดเร็ว แจ้งผู้ปกครองของเอมม่าและดีน ทั้งสามคนบินไปที่เมืองนั้นอย่างรวดเร็ว บนเกาะร้างดวงอาทิตย์กำลังตกและฟ้ามืดลงเรื่อยๆ โชคดีที่เอมม่านำอาหารมาด้วยนิดหน่อย หลังทานอาหารเสร็จ พวกเขาคิดจะนอนหนึ่งคืนและรอพรุ่งนี้เช้าเพื่อคิดหาทางออก แต่พอถึงวันที่สองก็ยังไม่มีใครมาหาพวกเขา และแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็หมดด้วย ในขณะที่ทำอะไรไม่ถูกพวกเขาพิจารณาสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดตั้งใจจะเอาชีวิตรอดบนเกาะนี้ จากนั้นรอพ่อแม่มาหาพวกเขา ไม่กี่วันต่อมาขณะท้องหิว พวกเขากินผลไม้บนเกาะ เช่นกล้วยและมะพร้าว ในขณะเดียวกันเพื่อป้องกันเมื่อฝนตก พวกเขาตั้งเต็นท์แบบง่ายๆ เอมม่าไม่พลาดโอกาสขอความช่วยเหลือใดๆยังเขียนสัญญาณที่ใหญ่มากบนหาดทราย เพราะเธอเชื่อว่าพ่อแม่จะมาช่วยเธอแน่นอน ตรงกันข้ามกับดีน เขาเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย เนื่องจากความสัมพันธ์ของเขากับพ่อไม่ค่อยดี เขาก็ไม่มีเพื่อนด้วย ดังนั้นเขาคิดว่าจะไม่มีใครตามหาเขา แต่เขาไม่รู้ว่าพ่อไม่เคยหยุดตามหาดีน ตำรวจค้นหาพื้นที่ทะเลแต่ละแห่ง แต่ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นพ่อของดีนจึงจ้างเฮลิคอปเตอร์ทุกวันเพื่อค้นหาพวกเขาหนึ่งเดือนผ่านไป ตำรวจยอมแพ้การค้นหา แต่พ่อแม่ของเอมม่าก็ไม่ยอมแพ้ เพราะพวกเขาเชื่อว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ หลังจากอยู่กับดีนมานาน เอมม่าพบว่าดีนไม่ใช่คนประหลาด แถมว่าสุดหล่อด้วยทำให้เธอแอบมองเขาบ่อยๆ วันนั้นพวกเขาพบศพในทราย เอมม่าสิ้นหวังมากเมื่อเห็นสิ่งนั้น เธอกลัวว่าเธอจะตายบนเกาะนี้ เขาปลอบใจเธอทันที ตอนนี้ความมั่นใจของเอมม่ายังไม่เพียงพอ จะทำอย่างไรถ้ากลัว ต้องกอดกันให้หายกลัวหน่อย คืนนั้นพวกเขากอดกันทั้งคืน วันรุ่งขึ้นเอมม่าตื่นขึ้นมาและไม่เห็นดีน พบว่าดีนกำลังขุดหลุม เตรียมฝังโครงกระดูกนั้น จากนั้นเขาก็เล่าให้เอมม่าฟังเรื่องเกี่ยวกับแม่ที่เสียชีวิตของเขา ปรากฏว่าตอนที่เขาเป็นเด็กเขาไปดูฟุตบอลกับแม่ ระหว่างทางกลับบ้านดีนเล่นกับแม่ รถเสียการควบคุมเกิดอุบัติเหตุ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาแม่ก็จากไปแล้ว ดีนรับไม่ได้และโทษตัวเอง เขาจึงไม่ได้ไปร่วมงานศพของแม่ มันกลายเป็นความเสียใจทั้งชีวิตของเขา หลังจากแม่เสียชีวิตเขาไม่เคยหยุดโทษตัวเอง ดังนั้นเขาจึงไม่เปิดใจกับใคร ถึงเดือนที่สามขณะที่ดีนกำลังหาอาหาร ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เขารีบวิ่งไปที่พื้นทรายหาปืนส่งสัญญาณเพื่อยิงขอความช่วยเหลือ แต่ไม่พบปืน พวกเขาก็ทำได้เพียงเฝ้าดูเครื่องบินจากไป สองคนนั่งอยู่บนพื้นทรายด้วยความหมดหวัง แต่ได้ยินเสียงแปลกๆดีนรีบลุกขึ้นตรวจทันที เขาค้นพบเสือดำ เขาใช้มีดฆ่าเสือดำ ในที่สุดพวกเขาก็มีเนื้อให้กิน หลายวันต่อไปสองคนกอดกันนอนทุกคืนเพื่อลดความกลัว หวังว่าจะมีคนมาหาพวกเขา แต่สองครอบครัวค้นหามาสามเดือนแล้ว ในที่สุดก็ยอมรับว่าลูกของพวกเขาตายแล้ว เก็บของกลับบ้านกันดีกว่า วันนั้นสองคนเหนื่อยล้ากำลังพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ พบสิ่งของสูญหายหล่นลงมาจากท้องฟ้า พวกเขาเงยหน้าขึ้นมอง ปรากฏว่าลิงเป็นคนขโมยปืนส่งสัญญาณและครีมกันแดด สวรรค์ไม่ทำให้ผู้คนผิดหวัง หลังจากผ่านไปหลายเดือนพวกเขาก็ได้ยินเสียงของเฮลิคอปเตอร์อีกครั้ง ดีนยิงปืนขึ้นฟ้า มันคือเฮลิคอปเตอร์ชมวิว หลังจากหายไป สองถึงสาม เดือน ในที่สุดก็ได้รับการช่วยเหลือ หลังจากที่พวกเขากลับมา นักข่าวมาสัมภาษณ์ทันที ทุกคนไม่สามารถจินตนาการได้ หนุ่มสาวคู่นี้จะเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างได้อย่างไร แต่หลังจากกลับมาดูเหมือนว่าเอมม่าจงใจหลีกเลี่ยงดีนทำให้เขาเศร้ามาก แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ ในงานเลี้ยงดีนสวมชุดของพ่อ ยืนกลางสายฝนในที่สุดก็ชนะความรักของเอมม่า หนังมีตอนจบที่สวยงาม แต่หลังจากดูหนังเรื่องนี้ สงสัยว่าทำไมเอมม่าและดีนมีเซ็กกันเยอะ แต่เอมม่ายังไม่ท้อง แปลกจัง หนังวันนี้หมดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชม